จากกฎข้อ 2 ของนิวตัน เรามาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการหมุน นั่นคือจากนิยามก็คือแรง F นะเท่ากับ ma นั่นคือออกแรงแล้วจะทำให้วัตถุนะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเชิงเส้น แต่ของเราในกรณีนี้ก็คือออกแรงแล้วทำให้วัตถุหมุน เพราะฉะนั้นจากนิยามนะเราก็มาเปลี่ยนความสัมพันธ์จากเชิงเส้นให้เป็นเชิงมุม A ก็เท่ากับ R อัลฟา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ F ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ m R อัลฟา เราคูณ R ทั้งสองข้าง คือคูณ R ทั้งซ้ายและขวาในสมการ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาก็คือ m คูณ r ก็คือโมเมนต์ความเฉื่อย F คูณ r ก็คือ torque ตัวนี้ torque mr กำลังสองนะเมื่อกี้ก็คือโมเมนต์ความเฉื่อย เพราะฉะนั้น torque ก็จะมี2ค่าก็คือ torque เท่ากับ I อัลฟาด้วย แล้วก็ torque ก็จะมีค่าอีกอันนึงก็คือ fr sin theta อันนี้คือสมการการหมุน ก็คือออกแรงแล้วทำให้วัตถุนะฮะหมุน ต่อไปมาดูการประยุกต์ใช้ การประยุกต์ ใช้ กฎการเคลื่อนที่ ข้อ 2 ของนิวตัน กับการหมุน นั่นคือ ในสมการหรือในโจทย์ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่หรือเคลื่อนตำแหน่งนะกรณีวัตถุเลื่อนตำแหน่ง เคลื่อนที่หรือเลื่อนตำแหน่ง เราก็จะได้ออกมาก็คือกฎข้อ 2 summation F เท่ากับ ma ส่วนการหมุน เรามาดูการหมุน กรณีวัตถุหมุน เดี๋ยวลบนี้ก่อนกรณีวัตถุหมุน <coughs> กรณีวัตถุหมุน เมื่อกี้วัตถุเคลื่อนที่ กรณีวัตถุหมุนก็ใช้สมการเมื่อกี้ ก็คือ sum torque เท่ากับ I อัลฟา เรามาดูตัวอย่างครับ ปล่อยวัตถุ มวล m 12 กิโล ให้เคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียง นี่คือ m นะ m ลงตามพื้นเอียงแล้วก็มี เชือกพันรอบๆมุมตรงนี้37รอกรัศมีอันนี้ R รัศมี R นั่นคือจากรูปให้ m มวลนะของกล่องเท่ากับ12 kg ปล่อยให้ลงนะเร่งความเร่งตามพื้นเอียง A เท่ากับ2 เมตร per sec รัศมีของรอก10 เซน พื้นลื่นนะพื้นลื่น ความเร่งถ้า A ก็2 เมตร per sec กำลังสองในความเร่ง ให้หา ข้อกอแรงตึงเชือก ข้อขอโมเมนต์ความเฉื่อยของรอก การทำโจทย์แบบนี้เราต้องเขียน Free Body Diagram นี่เป็นพื้นเอียง เราทำเราแยกวัตถุนะออกเป็น2อย่าง ก็คือมวล แล้วก็รอก มวลจะเคลื่อนที่ส่วนรอกก็จะหมุนเพราะเคลื่อนที่เราก็ตั้งแกน ตามที่เราเคยเรียนมา x y ตรงนี้ก็ mg mg sin 37 mg cos 37นี่แรงตึงเชือก อันนี้ก็แรงตึงเชือก นั่นคือเวลาเราวิเคราะห์โจทย์ก็จะออกมาตัวนี้ก็คือ รอกตัวนี้ก็คือการหมุน ส่วนไอ้ตัวนี้ทั้งหมดนี้ อันนี้ก็คือ การเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นถ้าวัตถุเคลื่อนที่ก็ใช้กฎของนิวตัน ตัวนี้ก็คือ summation F เท่ากับ ma ส่วนการหมุนก็ sum torque เท่ากับ I alpha เพราะเราก็มาดูอันที่หนึ่ง ก็คือการเคลื่อนที่ คิดที่มวล m ก็คือ 12 kg เราก็จะได้ว่า sum F เท่ากับ ma แรงก็ดูทิศตามตัว A A ก็คือทิศ ลง ตัวนี้คือตัว A ทิศเดียวกัน เพราะ mg sin 37 จะเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาก็คือ T นั่นคือจะได้ว่าย้ายข้างนะ T เท่ากับ m G m ในวงเล็บก่อน G sin 37 ลบ A มวลก็ 12 G ก็ 9.8 คูณด้วย sin 37 ลบด้วย 2 ก็จะได้แรงตึงเชือกก็ 46.77 นิวตัน ต่อไปก็ขอ การหมุน ก็คิดที่รอก ที่รอกมีอะไรมั่งก็คือจาก sum torque เท่ากับ I alpha แรงที่ทำให้รอกหมุนก็คือแรงตึงเชือก จะมีแรงเดียวก็คือแรง T คูณด้วย R ก็คือรัศมี อัลฟาก็คือเชิงมุม แล้วก็เปลี่ยนเป็นเชิงเส้น นั่นคือจะได้ออกมาก็คือ I ก็จะมีค่าเท่ากับ T R กำลังสองส่วน A เราก็แทนค่าต่างๆเข้าไป ในสมการ นั่นคือจะได้ออกมาก็คือ T ค่อยหา I ตัว I ก็เท่ากับแรงตึงเชือกก็เมื่อกี้ 6.77 รัศมี 10 เซนก็ 0.10 ยกกำลังสอง หารด้วย ความเร่งก็คือ 2 มันออกมาโมเมนต์ความเฉื่อยก็ 0.23 กิโลกรัมเมตรกำลังสอง